ไม่เจอใครอ่ะ ไอ้เหี้ยกูเจอทวิตทวี ผู้หญิงด้วยมาเลเซีย ผู้หญิง มาเลเซียแต่ตั้งชื่อเป็นจีนกูก็งงเหมือนกัน ว้าว ตัวอะไรวะผี โห อัศวินเหรออู้เชี่ยไอ้อัศวินเชี่ยอัศวินอัศวินรัตติกาลแบทแมน เอ้ยไอ้อ้วน ไม่ได้บูลลี่นะ เอ้ยอย่าตามมาอย่าตามคอยอย่าตามคอย คอยบอกมีอะไรหอบจำบอกจำใจรู้ว่ารับอย่าชัวอยู่เอาเอาเอา มันนานจังวะ เอ้ยอย่าบล็อกกู ไอ้เหี้ย ใครบล็อกกูไอ้สัส โอ้เกือบโดนเนี่ยแม่งเพื่อนแม่งบล็อก ไปละเจอกัน มันตามอะไรกูวะเพื่อน กูโดดไปก่อนเอาดิจุกห้าเครื่องต้องมาแล้วเกมเนี่ย จุกห้าเครื่องโชว์ไปก่อนละกัน จุกห้าเครื่องโชว์ไปก่อนไอ้เหี้ย โอ้ อู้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 อูกะอุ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 กะ อู้ ชิตโอ้ชิต อะไรน้องอะไรน้องเจ็ดสองไปก่อนน้องก็จะเปล่า ไอ้เหี้ย โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว อะไรอะไรโอ้ยแม่งโอ้ ประมาณนี้โอเค เอาว่ะสองเครื่อง ไม่มีใครช่วยจริงดิ โอ้โห เออปล่อยกูตกเฟกก็ได้นะเล่นกันอย่างเงี้ย เฮ้อ ไม่เล่นได้ไหมเบื่อแล้ว เจอเพื่อนอย่างนี้คือไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ คือแบบ มึงไม่ช่วยกูตั้งแต่แรกอ่ะ เออ คือทุกคนเห็นไหมคือกูกูจุก เป็นล้านชั่วโมงอ่ะแล้วแบบแล้วซ้ำกูไง คือกูจุกตั้งล้านตั้งนานอ่ะแต่มึงปั่นไฟปล่อยให้กูตกเฟสอ่ะเออ คือคือผมควรทำไงกับชีวิตดีอ่ะ ยับแล้ว ยอมเบิกเกมแล้ว อืมฆ่าเลยเพื่อน ฆ่าเลย ตาแรกนี่เจออะไรก็ไม่รู้ จุติร้อยเล่นอย่างเงี้ยหรอหืม คือแบบปล่อยให้ตกเฟสคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่ะเหี้ยจุกตั้งนานจุกให้ก็แล้วปล่อยให้ตกเฟส มัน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 บางทีมันก็ท้อนะแบบ เออได้ killer ไหมเปลี่ยนคอนเทนต์แล้วไม่ไหวแล้ว เนี่ยพอเล่นเซอร์ก็จะเป็นอย่างเงี้ยอะไรก็ไม่รู้อะเนี่ยจุติร้อยนะเว้ย ย้ำอีกครั้งนี่จุติร้อย เป็นสตรีมเมอร์สองคน เป็นสตรีมเมอร์สองคนด้วยแต่เล่นอย่างนี้ เฮ้ย Twitch ที วี ว่ะ เฮ้ยเหมือนเคยเจอนะ ไอจุติร้อยเนี่ยเหมือนเคยเจอนะเหมือนเหมือนเคยเจอแล้วแบบเราหงุดหงิดมากแบบเล่นเซอร์ด้วยกันไม่ได้หมายความว่าเป็นเพื่อนด้วยกันนะกดโซโล่เจอคนเนี้ยแล้วแบบทั้งตี้ไม่มีใครช่วยเลยจุกตั้งสองสามเครื่องอะแล้วแบบปล่อยให้ตก phase อะเออพอตก phase ถึงจะมากันไง นะ มาอยู่ทะเลเลยว่ะคือแบบโอ้โห นึกว่าอยู่ทะเลเนี่ยถ้าเกิดใส่ใส่เพิ่มหมอกมานี่แบบโอ้โห ล้นเลยนะ เห็นรอยแล้วอะไรเนี่ยใครมันวิ่งแบบ แบบดุดันวะน่ะอ๋อสองคน ไม่ไปมาด้วยนะ อันแน่ งั้นหนึ่งทีไปก่อนแล้วกัน หนึ่งทีก่อน ว้าว เยอะแยะไปหมดเลย ยัดเลยครับ สอง สองแล้วนะ สามสามแล้วนะ สามแล้วนะ สี่ ห้า เป็นไงชิงห้าคมคม เปมาไปแล้ว อะไรวะเนี่ยลมไวชิบหายเลย นี่หรอจุติร้อยฮะ นี่คือไม่ได้บูลลี่นะแบบหัวร้อนไง หัวร้อน อะไรเนี่ยจะล้มสามแล้วนะ ผมเห็นคนสุดท้ายแล้วนะ อ่ะอุ้มก่อนแล้วกันเดี๋ยวเกมจบไวครับเดี๋ยวคลิปไม่ถึงสิบนาที เออเดี๋ยวคลิปไม่ถึงสิบนาที เช็ดเคลูกเองว่ะ มันมีคนเอาลูกเองมาแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ยังไงเราก็แขวนได้หนึ่งคนอ่ะมันเสียเวลาไม่ได้ปั่นไฟอ่ะ นั่นนะ ชอบนะคนกกไม้เนี่ย ไม่ถึงว่ะ เรียบร้อยนะ เอาว่ะปั่นเสร็จหนึ่งเครื่องว่ะ เครื่องไหนวะข้างล่าง มาเหอะไอ้พวกที่มันชอบจู้ทั้งหลายมาเหอะเดี๋ยวจะปราบให้หมดไอ้พวกนี้ ไปมาแล้วเนี่ย บอกเลยว่าด่านเกมนี่ดิเกนชอบนะ สอง ก็มาดิครับสองนะ สาม สามแล้วนะสี่ สี่แล้ว คนสุดท้ายลบแล้ว ห้า เมื่อกี้ frame rate ตกกว่าเมื่อกี้ ข้างล่างเหรอ ว้าไม่บอดว้าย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  เหมือนตีนี้ไม่ค่อยชอบฝันไปนะแบบชอบอยากจะจุกมากๆเลยอย่างเงี้ย หนึ่งทีก่อน พี่ใช้กี่จอครับใช้จอเดียวครับ ปัญหาผมคือ driver แล้วก็ หลายๆอย่าง สองละ สองแล้วนะสองแล้วนะ สาม สามแล้วครับ ติดธนาสี่คน สามแล้วสามแล้ว สี่แล้วใช่ปะสี่หรือห้าวะ อันแน่ ห้าแล้วครับ เขาเรียกว่าใจไม่นิ่งไง โทษทีนะผมได้ยินเสียงนะ คือผมไม่ได้แบบหูฟังกะโหลกกะลานะเว้ยที่แบบไม่ได้ยินเสียงอะไรอะไรเงี้ย แค่แค่วิ่งมาก็ได้ยินเสียงแล้วไม่ต้องร้องอ่ะจริงๆ ไม่ต้องแบบอดควรมาก็ได้ยินเสียงเหมือนกัน แขวนสลิมไอจุติร้อยก่อนเลยเนี่ยมันไส้ส่วนตัว หมุนตัวหนึ่งทีด้วย ลุกขึ้นมาแล้วเหรอ ฮะ ว่ามันหิวไวจังวะเมื่อกี้ยังลบอยู่เลยนี่ โอเคน่าจะขึ้นบนดีกว่า สอง สองแล้วครับ สองแล้วนะสองแล้วนะ สาม สามแล้วครับ สามแล้ว สี่ ห้าเป็นไงโลก โลกไงเราอะ อะไรอะไรน้องเอ้ยแต่ตายากกดไปนานแล้วนี่ทำไมมันยังติดตายากอยู่อะ อ๋อเปิดมือถือเหรอ เนี่ยเปิดมือถือนะว่าผมไม่ได้ยินเสียงร้องเลยอะ เอาวะเหลือสามเครื่องแล้ววะ เฮ้ย เครื่องใกล้เสร็จ ทิศทางสี่นะเนี่ย ลุมฮิวอะ เนี่ยตีสี่ครับยังไงก็ตีสี่ อันนี้มันไม่ ไม่มองหลังนะ สเต็ปไม่มองหลัง ยังไงกลับมาเปย์ไม้แล้วทันไหมน้องไม่ทัน เฟสสองนะ เฟสสองนะน้อง ได้ยินเสียงร้องว่ะ ห้องนู้นเหรอ โอเคเจอแล้วห้องนี้แหละ อันนะ ทำเหมือนจะเล่นเป็นนะแต่ก็จุกไม่เป็นกัน สาระเลย คือโดนชิงห้าบ่อยมากตีเนี่ยคือควรจะพิจารณาแล้วนะ หนึ่งที จริงๆเราไม่ควรชิงก็ได้นะเพราะว่ามันเจ็บสี่อยู่แล้วอะ แต่เราเพื่อความความมันไงให้คนดูแบบดูแล้วเออสนุกดี สอง สองนะสองนะ สองนะ สามเรียบร้อยไม้เสียวฟรี สามแล้วนะสามแล้วนะ สี่ ห้า เป็นไง จุติร้อยฮัลโหลถามจริง โอ้โหจุติร้อย ก็คิดเอาละกันครับตีเนี้ย ร้อนไงร้อนไงคือแบบ จำได้แม่นเลยไอเนี้ยไอ ทวิตทวีทีวีทีวีจุติร้อยเนี่ยแม่งพาผมตกเฟดอะจนแบบไม่อยากเล่นแล้วไอ้ โคตรแค้นเลย ได้เวลาแก้แค้นแล้วน้อง รอยเท้าใครวะนะ นี่ถ้าเกิดเขาเขาตั้งใจปั่นดีๆนี่คือเสร็จตั้งนานแล้วนะเครื่องอะ หนึ่งที แล้วยังไงให้โดนชิงห้าหลายรอบอะก็คิดเอาละกันนะทุกคน สอง สองแล้วนะสองแล้วนะ นี่พยายามวิ่งฉีกเลย สาม สามแล้วโคตรชิลเลยตอนเนี้ย ไม่ต้องแบบจริงจังอะไรมากเลย สี่ ห้าเรียบร้อยเนี่ยชิงห้าหลายรอบมากเลยเว้ยทุกคน คือมันหายากนะเว้ยรีเจนชิงห้าหลายรอบเนี่ย เออเป็นแต่ว่าเจอตึงๆอ่ะอาจจะยากอยู่แต่นี่คือแบบอะไรก็ไม่รู้ จุติร้อยนะประเด็น คืออย่างน้อยคุณจุติร้อยคุณต้องมีพรสวรรค์เว้ยอย่างเช่นแบบ ต้องมีประสบการณ์อะเพราะว่าจุติผมยังไม่จุติร้อยเลยยังจุติห้าสิบยังไม่ถึงเลยตอนเนี้ย เห็นปะมันไม่ฮิวแล้วมันเสียเวลาฮิวจะฮิวทำไมอะ จริงปะล่ะ เอาดิกดตายากแล้วไงอะมันฉีกไม่ได้อะน้อง เปย์ไม้ปะ รีบเปย์ไม้ ใจไม่แข็งไง เขาเรียกว่าใจยังไม่แข็งพอ เราเล่นฆาตกรเราต้องใช้จิตวิทยาเล่นกับเซอร์ครับอย่าแบบเดิน เพียวๆ แขวน อ่ะจุติร้อยตาแล้วทุกคนเออคิดเอาแล้วกันนะจุติร้อยแตกแล้วอะ แหมต้นเกมอย่างห้าวเลยทุกคนแบบวิ่งแบบหาฆาตกรอะ ไม่ได้วิ่งมาดูนะวิ่งมาแบบจะอยากอยากโจ้ไง คือถ้าเกิดแบบไปปั่นไฟดีๆนะผมว่าน่าเสร็จห้าเครื่องนะ แต่นี่คือแบบอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมด ปั่นข้างล่างแหละคิดว่านะ อ๋อเครื่องนี้เหรอ เรียบร้อยครับไม่รอดไงไม่รอด อีกตั้งสามเครื่องกับอีกคนนึงอ่ะคนที่โดนไล่เท่ากับว่าคนคนนึงต้องปั่นอ่ะคนเดียวต้องปั่นอีกสามเครื่องอ่ะ อ่ะสองเครื่องนะเครื่องใกล้เสร็จแล้ว สุดท้ายก็ไม่รอด ยุคเก่งแค่ไหนก็ไม่รอดครับ เทพเจ้าแค่ไหนก็ ไม่รอดอ่ะบาลัดขึ้นแล้วเนี่ย โอเค ช่างหวนขึ้นแล้ว เนี่ยขั้นสองแล้วน้องไม้ก็เล่นไปแล้วเพื่อนเล่นไปแล้วไม้อ่ะ เห็นปะโลก คือแบบเนี่ยทุกคนดูนั้นนี่คือรอบยาวเว้ยมันยังจุกกันไม่ได้มันยังโดดไม้ไม่ได้อ่ะคือคือคิดเอาแล้วกันอ่ะเออ คือมันมันต้องมันมันต้องเล่นแย่แค่ไหนอ่ะคือแบบรอบยาวมันยังโดดไปโดดกลับไม่ได้อ่ะคือแบบมึงแบบไม่มีพรสวรรค์อะไรอย่างนี้เลยนะ <coughs> ก็ไม่ได้อยากด่าหรอกแต่แบบหัวร้อนไง ไอ้ที่เราเล่นเซอร์แบบอะไรก็ไม่รู้ปล่อยปล่อยตกเฟสแล้วก็ตายห่าไปเลย คนสุดท้ายแล้ว อ่า ไม่ใช่ดวงของเองว่ะตาเนี้ย ไม่ใช่ดวงของเองว่ะตาเนี้ย แล้วเห็นรอยไง เรียบร้อยนะอย่างเงี้ย ไม่รอดหรอกเห็นปะ ฝั่งขวามีไม้ไม่ไป เนี่ยทุกคนดูนะเนี่ยฝั่งเนี้ยมีไม้เห็นปะเห็นไม้ฝั่งนั้นปะเนี่ยสองแผ่นเนี่ยฝั่งนู้นก็เล่นได้เนี่ย เนี่ยเล่นได้เล่นได้ไปวิ่งฝั่งนี้ โอ้โหก็คิดเอาแล้วกันทุกคน เนี่ยผมเจอตี้แบบเนี้ยผมผมท้อเลยจริงๆคือคือบางทีเราก็ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องต้องแบบเออชนะใช่ป่ะแต่แบบเออ ให้มันมีหวังว่าแบบเออหวังว่าเราจะชนะได้อะไม่ใช่แบบ ไอ้เหี้ย กูเบรกแล้วแบบอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยไม้ก็มีที่มันไม่ได้เล่นเนี่ยไม้นี้ก็แบบบังคับบังคับทืบไม้อะ แต่กลับแบบไปวิ่งฝั่งนู้นซึ่งไม่มีไม้เอองงเหมือนกัน เนี่ย โดดไม้เสร็จก็มาเล่น แอล ที ต่อได้ แอล ที ก็ยาวนะ สิบสี่ ขึ้นสองขีดอ๋อสุดยอดนี่ไงเปิดมือถือจริงด้วยเห็นปะ จำไว้นะถ้าเกิดเซอร์มันมันมันเจ็บใช่ป่ะแต่มันไม่ไม่ไม่ลองทั้งแอร์ให้คิดไปเลยว่ามัน perk มือถือเว้ย perk มือถือคืออะไรก็จะแบบติดบนโลกแปดสิบวิแล้วก็จะไม่มีสิทธิ์ลองร้อยเปอร์เซ็นต์